สงกรานต์นี้สรงน้ำผูกผ้าเสริมมงคล ดูแลเพื่อนยากให้อยู่ทนทำงานตลอดปี
ร้อนๆแบบนี้นึกถึงอะไรคะ แน่นอนว่าต้องเป็นเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลแห่งความสุข สนุกสนาน และการเริ่มต้นปีใหม่ไทยอย่างเป็นทางการ แต่สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรของเราแล้วนะคะ สงกรานต์ไม่ได้แค่เป็นการสาดน้ำหรือคลายร้อนเท่านั้น แต่ยังผูกพันกับเพื่อนร่วมงาน คนสำคัญที่ร่วมบุกเบิกผืนดินของเรา สร้างผลผลิตเลี้ยงครอบครัวมาทั้งปี ใช่ค่ะ ที่เรากำลังพูดถึงนั่นคือรถไถของเรานี่เอง
สงกรานต์ปีนี้ลองมาดูมุมมองที่อาจทำให้คุณยิ้มตาม เพราะรถไถก็มีโมเมนต์พิเศษในช่วงเทศกาลนี้เหมือนกัน ตั้งแต่พิธีสรงน้ำสุดขลังที่ไม่ได้มีแค่พระผู้ใหญ่เท่านั้นที่ได้รับการดูแล แต่รถไถของเราก็สำคัญไม่แพ้กัน ไปจนถึงการผูกผ้าสามสีที่ไม่ได้เป็นแค่สีสันสวยงาม แต่ยังเป็นการส่งความเคารพและความเป็นสิริมงคล เพื่อให้เพื่อนยากคันนี้แคล้วคลาดปลอดภัย พร้อมลุยงานหนักตลอดฤดูทำนาที่จะมาถึง
การสรงน้ำรถไถเปรียบเสมือนการชำระล้างสิ่งไม่ดี สรงน้ำพระขอพรในวันสงกรานต์กันก่อนดีกว่านะ สาธุ ขอให้ลูกอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยรวยนะคะ สาธุ และขอพรให้รถไถอยู่คู่ไร่คู่นาไปนานๆ ส่วนผ้าสามสีที่ผูกไว้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเคารพ และความเป็นสิริมงคลสาธุ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกป้องคุ้มครองรถไถของเรา ให้ใช้งานราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆ สาธุ กายพร้อมใจพร้อมรถไถพร้อม หลังเสร็จพิธีสรงน้ำและผูกผ้าเสริมมงคลนะคะ เพื่อความมั่นใจในการใช้รถตลอดฤดูการทำนา อย่าลืมตรวจเช็คสภาพรถตาม checklist กันนะคะ
checklist เตรียมรถไถให้พร้อมมีอะไรบ้างไปดูกัน ระดับน้ำมันเครื่อง
แล้วต้องดูยังไงคะช่าง
มันจะมีขีดบอกนะครับ ขีด max เนี่ยมีอยู่สองขีดครับ
แบบไหนบ้าง แล้วเราต้องเติมแบบไหนบ้างคะ
อ่าตอนนี้อยู่ที่ขีด max นะครับ คือขีดปกติ ถ้าเราจะเช็คว่าน้ำมันเครื่องที่เรามันขาดนะครับ มันจะต่ำกว่า max ลงมาอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ จะต่ำลงมาอยู่ประประมาณนี้ครับ ถือว่าขาดเราต้องเติมเติมเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ครับ แต่ตอนนี้ปกตินะครับรถเตรียมพร้อมครับ
ค่ะ
ข้อสอง
ข้อสอง ระดับน้ำมันเกียร์ค่ะ
มาดู ระดับน้ำมันเกียร์อันนู้นครับ อันนี้คือเกจวัดน้ำมันเกียร์นะครับ จะใช้เบอร์สิบเจ็ด เราจะดึงขึ้นมาดูได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมองไม่เห็นเราออกมาข้างนอกได้ครับ นี่ครับระดับน้ำมันเกียร์มันจะอยู่ประมาณข้อนี้นะครับ คือปกติถ้าขาดมันก็จะขาดลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ
แล้วต้องเติมขนาดไหนคะช่าง
อ่าเนี่ยครับ จะจะมีระดับ
อ๋อ
แม็กเหมือนกันครับ สองขีดครับถ้าขาดถ้าขาดมันก็จะอยู่ลงมา แถวขีดล่างนะครับ
ค่ะ
อ่าสมควรเติมนะครับต้องเติมต้องต้องดูที่อ่าชั่วโมงเลขการทำงานของรถด้วยนะครับว่า
ค่ะ
ใช้กี่ชั่วโมงแล้วอ่ามันจะถ่ายอยู่ประมาณรอบเก้าร้อยชั่วโมงนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ
น้ำมันเกียร์
แล้วน้ำมันไฮดรอลิกล่ะคะ
ตัวเดียวกันครับเป็นตัวเดียวกันครับน้ำมันเกียร์กับน้ำมันไฮดรอลิก
อ๋อก็คือตัวเดียวกัน
ใช่ครับ
ระบบหล่อเย็นล่ะคะช่าง ตรวจสอบยังไงคะ
ระบบหล่อเย็นนะครับมันจะข้อที่สาม
ข้อที่สาม
เราจะดูที่ ถัง ถังน้ำมันจะเขียนว่าอะไรนี่คูกับอะไรนี่
ฮอตนี่คือความร้อน คูลนี่คือเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราต้องเติมปริมาณขนาด
อ่าตอนรถจอดนิ่งนะครับระดับน้ำจะอยู่ที่คู
ค่ะ
นะครับในการใช้งานในการใช้งานระดับน้ำจะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับไม่ได้ลดลงนะครับจะอยู่ข้างบนนะครับพอเครื่องเย็นระดับน้ำค่อยลดนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ นะครับ ถ้าน้ำขาดก็คืออยู่ตรงนี้ครับถ้าน้ำขาดก็มันจะต่ำลงมานะครับ ถ้าถ้าน้ำขึ้นเต็มนี้ไม่เป็นไรนะครับคือปกติครับเป็นของรถไถยี่ห้อนี้นะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ข้อสี่ระบบเบรกค่ะ ตรวจสอบการทำงานของเบรกหลักและเบรกมือยังไงช่าง
ตรวจสอบหลักนะครับอ่า เบรกนะครับมันจะมีแยกซ้ายขวา แยกซ้ายขวา อันนี้มันก็อยู่ที่การทำงานของรถครับว่าใช้มานานหรือยัง แล้วก็จะดูที่เบรกว่า มันหมดหรือยังหรือว่าเราตั้งหรือยัง นะครับตัวนี้มันสามารถตั้งได้อีกตั้งได้อีกเยอะครับ อันนี้ นะครับเบรก ถือว่าระดับอยู่ปกติครับถ้าเหยียบลงลึกมากกว่านี้เราก็ต้องตั้งตั้งใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ข้อห้าระบบไฟส่องสว่างและสัญญาณค่ะ ตรวจสอบไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวและสัญญาณต่างๆยังไงช่าง
อ่า ตรวจสอบไฟนะครับ แล้วก็ขึ้นมาที่หน้ารถครับแล้วเราก็เปิดไฟดูเลยครับ เปิดสวิตช์กุญแจใคร แล้วเราก็เปิดไฟ อันนี้เป็นไฟหมาก ไฟพาหมากจะอยู่ด้านข้างตรวจสอบ จะดูรอบรถว่ามันขาดหรือเปล่าครับ อันนี้ก็เป็นระบบไฟนะครับ มันมีหลายสวิตช์ครับไฟ
โอเคค่ะช่างข้อหกลมยางตรวจสอบแรงดันลมยางให้ได้ตามขนาดมาตรฐานยังไงคะ
อ่าตรวจสอบลมยางนะครับ มันจะมีซีรีส์บอกอยู่นะครับตัวนี้ จะบอกว่าเติมลมเท่าไหร่ ตัวนี้จะเติมลมอยู่ที่ยี่สิบห้าปอนด์ครับ นี่ครับ ล้อหน้ายี่สิบห้าปอนด์ครับเติมอยู่ที่ยี่สิบห้า นะครับล้อหลังจะเติมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบปอนด์ครับ ตัวนี้ครับ ดูที่เบอร์ยางได้ครับมีซีรีส์บอกครับ
ค่ะข้อเจ็ดสายพานและท่อต่างๆตรวจสอบสภาพและการรั่วซึมค่ะ
ตรวจสอบความตึงของสายพานนะครับ บางช่างเขากดดูอย่างเงี้ยครับบางทีมันไม่รู้เรื่องนะครับอ่าต้องบิดดูครับ บิดให้มันได้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งถ้าครึ่งหนึ่งแล้วมันบิดมันจะไปต่อไม่ค่อยได้ครับ
แล้วถ้ามันหมดล่ะคะช่าง
อ่าถ้ามันหมดคือสายพานเสื่อมสภาพคือมันจะมีรอยแตกร้าว แล้วก็
อืม
พวก สายพานนี้จะ เป็นรอยเยอะ นะครับ
ค่ะ
อ่า
ต่อไปข้อแปดแบตเตอรี่ตรวจสอบขั้วและความจุไฟค่ะ
ตัวนี้ต้องมีตัววัดมิเตอร์ไฟมาวัดนะครับว่าแบตเตอรี่ใช้ได้ อ่ายังใช้ได้ไหมแต่ปกติก็ ของมันต้องดูที่ตามสภาพด้วยครับเราต้องเช็คน้ำกลั่นบ่อยๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็ดูที่หัวขั้วแบตว่ามีขี้เกียจหรือเปล่าครับ ถ้ามีขี้เกียจก็ใช้น้ำร้อนราดเอาขี้เกียจออกนะครับ
ข้อเก้าอุปกรณ์ต่อพ่วงตรวจสอบสภาพการใช้งานและการติดตั้ง
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับอยู่ที่เราจะใช้ อุปกรณ์ตัวไหนพันสามพันหก หรือพันห้าก็ได้นะครับ จะต่อเข้าพวกนี้
ข้อสิบทำความสะอาดล้างรถไถเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกยังไงช่าง
อ่า ขั้นแรกนะครับการทำความสะอาดถ้าเป็นแผงหม้อน้ำเราจะใช้ลมเป่าก่อนนะครับไม่ใช่น้ำฉีดนะครับ ตามแผงหม้อน้ำนะครับ ตามแผงหม้อน้ำตามพวกนี้ครับ เราจะใช้ลมเป่าไม่เอาน้ำฉีดนะครับถ้าน้ำฉีดพวก มันจะเศษฝุ่นเศษขี้ดินมันจะลงไปข้างล่างมันจะทำให้หม้อน้ำตันเร็วความร้อนจะขึ้นนะครับ
มันสำคัญมากไหมช่าง
อ่า ก็ มีความสำคัญครับในความสะอาดของหม้อน้ำ
อืม
เราห้ามน้ำฉีดใช้ลมเป่า ลมเป่าให้ฝุ่นมันออกหมดก่อนแล้วค่อยล้างครับล้างตัวเฉพาะ พื้นผิวภายนอกนะครับ
โอเคค่ะ
อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับดูที่กรองแก้วได้ครับ ฝุ่น
โอ้
ถ้ามีฝุ่นเยอะๆนะครับถอดตัวนี้ออกมาทำความสะอาด นะครับ
ค่ะ
กรองแก้วมันจะถอดออกได้ตัวนี้จะเป็นกรองแห้งนะครับ กรองแห้งตัวนี้จะถอดออกมาเป่าทุกวันนะครับตัวนี้ครับ เป่าทำความสะอาดทุกวัน นะครับ โอเคครับ เราก็เช็คความเรียบร้อยของรถก่อนออกใช้งานแล้วนะครับ
ขอให้สงกรานต์ปีนี้เป็นสงกรานต์ที่สุขกาย สุขใจและรถไถคู่ใจของทุกท่านพร้อมลุยงานหนัก สร้างผลผลิตที่ดีตลอดฤดูกาลนะคะ
ค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจรถเรานะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาทางเราได้เลยนะคะ ท่านใดที่ออกรถเราไปแล้วนะคะ อย่าลืมตรวจเช็คสภาพรถของเราปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนจงมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
สงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ